กลาง Nissan Meriam เปลี่ยนตัวนี้ โยกกันนั้นเลยนะโยกจะหลุดแล้วนะ โยกจะหลุดแล้วครับโอ้ ของรถไม่มีตังค์ด้วยแย่เลยงานนี้ ทำไงเนี่ย ของรถก็ไม่มีตังค์ อันนี้เปลี่ยนส่งกลางใหม่นะเอากล้องยาใส่ ไอ้กล้องยาตัวนี้ใส่ไม่เข้านะตัวนี้รูมันเล็กกว่ากัน เนี่ยรูเนี่ย รูนี้มีรูเล็กรูใหญ่นะกล้องยา วางใส่ผิดถ้าใส่ตัวเก่าได้อยู่ ใส่ตัวเก่านี้ได้ครับตัวใหญ่ ลองใส่นี่ดูดิ นี่ไม่ใช่นี่ข้างพวงมาลัยทางนี้ครับถ้าตัวเก่าได้อะ ต้องให้มิดงี้นะต้องให้มิดอย่างนี้ครับ ถ้าไม่มิดงี้ใช้ไม่ได้แต่ตัวนี้อยู่ถ้าขนาดนี้ใช้ไม่ได้ผิดตัวมันต้องให้มิดอย่างนี้ ได้ถอดไปอันนั้นถอดน็อต19 2ตัวมาเลยเพราะเราไม่ถอดลูกหมากตัวนี้ออกถอดน็อตนะ19 2ตัวถ้าถอดลูกหมากตัวนี้ลูกหมากจะช้ำครับ ถอดไป
ผมสูบบุหรี่อยู่
อ๋อไม่เป็นไรสูบบุหรี่หมดก่อนโอ้หมดเดี๋ยวติดยาครับ เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนซีลพวงมาลัยครับเมื่อเช้าเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเดินไปดูซีลก่อน ซีลพวงมาลัยครับเมื่อเช้าเปลี่ยนซีลแข็งโป๊กเลย ตัวนี้ถอดไม่ยากหรอกครับ ถอดตรงนี้ออกนะ ถอดน็อต12นี่ออกถอดน็อต12แล้วก็ถอดนี่ออกเบอร์14 2ตัว แล้วก็เอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออกมานี่แล้วมันจะตีตัวนี้ออกได้ดึงพวงมาลัยมานี่หน่อย เอาพวงมาลัยออกมาอยู่ตรงนี้มันจะตีเหล็กนี่ออกไปนู่นได้ครับแค่นั้นง่ายๆไม่ต้องถอดตัวนี้อันนี้เปลี่ยนแล้วอันนี้เปลี่ยนงวดที่แล้วอันนี้เปลี่ยนซีลตรงนี้ครับตัวหนึ่ง ใส่ยางหุ้มเข้าไปแล้ว เราไม่ต้องคลายจากนั้นก็ได้แต่ดีคลายน็อต12นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยใส่คืนก็ได้ ไม่งั้นเราก็ถอดตัวนี้ออกเนาะถอดเนี่ย4ตัวแล้วก็ดึงอันนี้มานี่หน่อย ทีนี้ออกไปนี่มันจะออกมาได้อยู่ครับ แค่นั้นแหละ Nissan Frontier ครับ ลงยานี่ใส่ผิดเลย
เบอร์17มานี่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ไหน17เอา4ทำไม17ถอด ส่งกลางครับตีตรงนี้นะ ตีตรงนี้ครับ ตั้งขึ้นนะตั้งขึ้น ยกตั้งขึ้น ไม่ตั้ง90องศาเลยอ่ะ
นี่นะ
แม่นแล้วครับแม่นแล้วถอดอย่างนั้นแหละถอดไป ตีลง เนี่ยหันทำไมหันมาตรงนี้ดิโอ้
แล้ว
เห็นหน้าได้ไหมเนี่ย ฮะ
เก็บลิขสิทธิ์ครับ
เห็นหน้าได้ไหม
เก็บลิขสิทธิ์
โอ้ใส่แว่นด้วยโอ้
เห็น
อย่าให้เขาเห็นหน้าพอแล้ว เป็นตาพอแล้วหันไปก่อนเดียวอย่าเพิ่งเอาออกน็อตอ่ะ เดี๋ยวมันตีโดนน็อต เอาโซนิกไปฉีดหน่อยอีกข้างหนึ่งงั้นก็ได้เหมือนกัน ครับ วางมีซ้ายมีขวาด้วยครับตัวนี้นะวางใส่ผิดข้างนะ อันไหนอยู่ข้างซ้ายไหนข้างขวาเมื่อกี้ อันไหนข้างกลองยานี่บ่นี่ข้างกลองยานะ ไหนซีสเปรย์ไหนเมื่อกี้นะ
ฮะ
เอาซีสเปรย์ไปฉีดก่อนเดี๋ยวลืมวางลง
สเปรย์ฉีดอะไร
เอาวางลงกับพื้นก่อน เอาซีสเปรย์เหลืองมาฉีดเดี๋ยวลืมเดี๋ยวใส่ผิดข้าง
อ๋อไม่ผิดไอ้ข้างนี้มันเปื้อนน้ำมัน
ไม่ เราโง่ไงไหนเปื้อนน้ำมันนี่บ่ไอ้เปื้อนน้ำมันอยู่ข้างพวงมาลัยใช่ไหม
นี่ไง อยู่ข้างพวงมาลัย
โอเคเอาจำงั้นจำง่ายเนาะ เล่นง่ายเนาะอันนี้มีซ้ายมีขวานะตัวนี้นะ โอ้โหอันนี้ขาดแล้วหลุด เอาอันนั้นวางบนนี้นะ เอาวางบนค้อนใหญ่อะ ไม่วาง เนี่ยวางยาวๆเลย นี่วางตรงนี้บนค้อนตรงนี้ตรงกลางเลยกลับข้าง กลับให้มันอยู่ไม่แบบอย่างนั้นแหละไม่อย่างนั้นแหละถูกแล้ว
เอา
ไม่ใช่แบบเมื่อกี้ถูกแล้ว
ไหน
ล้มเนี่ยแม่นแล้วอย่างนั้นแหละ
นี่เหรอ
ครับวางบนค้อนนี่อย่างเงี้ยพอเนี่ย ให้ตรงนี้มันอยู่บนค้อนใหญ่บนเหล็ก
อ่ะ
แล้วก็ตีตรงนี้ตีไป ตีแรงเนี่ยจับมันสั้นหน่อยค้อนอ่ะมีแรงจับมันสั้นเนี่ย จับค้อนสั้นๆหน่อยค้อนอ่ะแค่นั้นพอแล้วนิดเดียวออกแล้ว อ๋อออกแล้ว สูตรนี้สงวนลิขสิทธิ์ออกยังวะออกแล้วเนี่ยหลุดแล้วถอดไป เดี๋ยวไปหายางหุ้มนี่มาใส่ถ้าหายันหานะมีอยู่ไม่รู้ตรงไหนหรอก นี่ถอดเอาจากลูกหมากเก่าก็ได้ไม่รู้อยู่ไหนหาดู วางลงไหนอยู่ข้างขวานี่หรอเพื่อน เอาไปวางนู่นก่อนเดี๋ยวลืม ไม่ต้องใส่น็อตใส่เอาใส่ก็ได้เอาถอดไป นี่ ไอ้จำง่ายเว้ยไอ้ข้างเปื้อนน้ำมันอยู่ข้างพวงมาลัยโอ้จำง่ายวะ แรงๆทีเดียวเนี่ยอย่าตีหลายครั้ง วางโดนเนี่ยลูกหมากนะ นั่นแหละปอกอีกทีหนึ่ง ปอกอีกทีหนึ่ง พอแล้วไม่ออกไปเอาโซนิกไปฉีดหน่อยเคาะออกมาดิออกไหม
ออกเลย
ออกยัง
ออกเลย
โอ้โหง่ายเดี๋ยววะหากินง่ายเลย โอ้ย ไปเอาโซนิกฉีดเอาไปใส่ข้างซ้ายก่อนมา เอาไปแจมาด้วยหมดเลย เอาหมดเอามาหมดเลยไปแจ โลกมันเปลี่ยนแล้วครับ บอกช่างไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวของรถซ่อมเองโอ้ตาย แล้วช่างจะกินอะไรวะ ของรถซ่อมเองไม่ให้ช่างทำให้ บอกขอยืมเครื่องมือหน่อยโอ้ ใส่นี่เข้าก่อนนี่ สองตัวเนี่ยใส่นู่นเข้าก่อนก็ได้นั่นแหละใส่ไป ไปแล้วถอดน็อตออกมาเอาโซนิกจาระบีทาหน่อยมันลื่นหน่อย เปื้อนหน่อยนะ นิดเดียวพอนั่นแหละทำไป เดี๋ยวหาเก้าอี้จำตำแหน่งก่อน วันนี้วันอะไรกับข้าวมาแล้วครับ เดี๋ยวดูกับข้าวก่อน นี่ว่างงานไม่มีงานวันนี้ ข้าวมาแล้วครับ ขายกับข้าวแล้วครับ Nissan Frontier ครับว่างงานวันนี้ไม่มีงาน เจ้าของรถไม่ยอมให้ช่างทำให้มาเขาทำเอาเองครับยอมเลย ไหนใส่ยัง โอ้ไม่ยอมให้ช่างดูเลย ใส่น็อตนี้ก่อนนี่น็อตข้างหน้าเนี่ยใส่ยัง ตอนนี้แล้วบ่ ไอตัวไหนถอดตัวสุดท้าย ใส่ตัวล่างก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะไปหาที่มุมถ่ายก่อนมองไม่เห็น โอ้ ไม่ยอมถอดล้อด้วยครับ ใส่ตัวบนก่อนได้ไหมหรือข้างล่างก่อนแล้วแต่เอาล่างก่อนก็ได้เอา ไม่ยอมถอดล้อครับ อันนี้เข้าแล้วบ่โอเคเอาหันไป จริงน่ายาวอันนี้ลงก่อนนะใส่นั่นก่อนเนี่ยมันจะได้มีที่ขันหน่อย นี่นะเอาออกก่อนไหม เอาออกก่อนดีกว่าจะได้ใส่ง่ายหน่อยเดี๋ยวใส่ที่หลังเดี๋ยว จะได้ขันง่ายหน่อย ไหนไฟฉายเมื่อกี้วะเอาไปชาร์จแบตก่อน เอาก่อน นั่นแหละออกมาเลย ไม่แล้วใส่นั่นก่อนเอาใส่ไป แค่นั้นแหละเอา เดี๋ยวเอามาใส่นี่เดี๋ยวใส่ไปเข้าเข้าอยู่เอา
ครับ
ตัวสั้นนะน็อตนี้ไม่ใช่น็อตยาวนะ มองเห็นหรือเปล่าโอ้มืดด้วยมองไม่เห็นเลยย้อนแสง เดี๋ยว โอ้มองไม่เห็น เห็นแล้วเอา วางหน่อย
โอ้อันนี้ต้องไปใส่ฝั่งนู้นหัว
ใส่นี่เข้าก่อนนะนี่เพิ่งใส่
นะ
ไม่ใส่นี่ให้มันเข้าก่อน
นี่เข้าแล้ว
เลี้ยวไป พออย่างงี้เข้าอยู่ อย่างงี้ได้ อย่างงี้ได้ยังไม่ย้อนแสงอย่างงี้เดี๋ยวเลยโอ้ แม่งหาที่ตั้งนาน โยกซ้ายโยกขวาหน่อยขันเข้าไปเลย โอ้พัดลมไม่โดนเดี๋ยวหันพัดลมก่อน โอ้ย พัดลมไปทางไหนวะ สรุปแล้วมันจะร้อนหรือจะหนาววะขายไอ้ตัวเมื่อกี้ก่อนตัวเมื่อกี้
เดี๋ยวหากุญแจก่อน
เบอร์19เหรอนั่นแหละ ไหนบล็อกมายิงเลยทีเดียวเข้าแล้วก็ค่อยขันแน่นเอา19อันนั้น17นั่นถูกแล้ว
เข้า
19ถูกแล้วยิงขันไป นั่นแหละ นั่นแหละ จะยิงก่อนไหม ไหนบล็อก19มาบล็อกไฟฟ้ายิงให้เอาบล็อก19มาได้ยิงฮะ
ได้แล้ว
แต่แล้วไม่ต้องเนาะเอาขันไปขันแน่นเลยกัน อันนั้นเข้ายังข้างล่าง ต้องขันให้เข้าก่อนนะข้างล่างงั้นเดี๋ยวขันตัวบนไม่เข้า เข้ายัง ขันให้เข้าก่อนเอาบักตายก็ได้
เข้านะครับ
เข้าแล้วก็ขันข้างบนแน่นไปพอ ขันข้างบนได้เรียบร้อยเดี๋ยวลืม ดันสองมือเลย อึส แรงๆเลย อีก โอ้ยไปหมดเสียทุกรายการรถเขาพอ เลี้ยวแน่นแล้ววะแน่นแล้วก็เลี้ยวไป หลุดกับรถเราเองด้วยกลัวอะไรเลี้ยวไปเลี้ยวล้อไป
อยู่บ่
ฮะ
อยู่บ่
ไม่รู้ พอแล้วไปไหนมันเลี้ยวล้อ พอแล้วขันไปงั้นได้อยู่ ไม่ได้ครับขันไปงั้น โอ้มองไม่เห็น มองเห็นหรอกขันไป
ไม่19มันเมื่อกี้อยู่ทางไหน
ฮะ19ก็เอาไปนั้นลำกี้นะอยู่บนลิฟต์หรือเปล่าอยู่ตรงพื้นเดินนี่19เต็มเลยเนี่ยโอ้นี่แจเต็มเลยหน้าตรงหน้าเนี่ยแจเขา ขันไป อย่าเอาไอ้นั้นล็อกเด้อเอาไอ้ตัวหนักล็อกอย่าเอาก็แก๊ก
เอ๊ะไม่เป็นไรหรอกแข็งแรง
อย่าทำอย่างนั้น ขาดล่างโอ้โห อันนี้อะไรสวิตช์เกียร์ถอยไม่น่าใส่เลยวันนั้นอ่ะ เอาเงินใส่สวิตช์เกียร์ถอยเนี่ยมาทำอย่างอื่นดีกว่า เอ้ย มีปลั๊กไฟอันนี้สวิตช์เกียร์ถอย ล็อกแน่นไป อ๋อ เลี้ยวล้อไปเลี้ยวนิดนึง นั่นแล้วใส่เข้าไป เข้าแล้วครับนั่นนะโอ้ฝีมือว่าช่างเฮ้ยเก่งกว่าช่างอีกอ่ะ เหมือนเคยเป็นช่างมาก่อน ถ่ายบอกไม่ให้ถ่ายเห็นหน้าเห็นหนวดนิดเดียวเอง จะตั้งศูนย์อีกไม่ธรรมดาวะ ไม่ได้เกี่ยวกับศูนย์ล้อนะเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนโอ้เปลี่ยนทรงกลางเกี่ยวอยู่ นึกว่าอะไรนึกว่าทำพวงมาลัยพวงมาลัยก็เกี่ยวโอ้เกี่ยวหมดเลยศูนย์ล้อใช่เหรอ ต้องตั้งจริงอย่างเขาว่าแหละ ไปใช้ส่องมองเห็นไหมไปใช้อยู่ไหนไม่รู้ไปเช้า นู่นชาร์จแบตอยู่ นู่นเนอะที่ชาร์จอะไรน่ะตรงเสา ที่ไปเอาค้อนเมื่อกี้น่ะไปเอามาไปมองเห็นหรอก ตรงที่เอาค้อนเมื่อเช้า อยู่บนเสาปลั๊กไฟนะ ทางนี้ทางนี้ นู่นนู่นเนอะ น่าจะไว้ตรงนั้นแหละเมื่อเช้า แถวนั้นแหละ นั่นแหละไปใช้เห็นไหม มา
ใช้ได้กี่ตัว
ไม่รู้ มาแล้วเสียไปด้วยวันหลังอ่ะ เสียไปด้วยไม่เคยใช้เลย เอาไหนเห็นยังใส่ปิ้นยังโอ้ใส่แล้วครับโอเคจบแค่นี้แหละอย่าคุยนานอย่างนี้
มองไม่เห็น